สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Formula in Focus นะคะ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแวดวงยานยนต์นะคะ มาอัปเดตคุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ อย่างในเสาร์นี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตเกี่ยวกับงานประกวดรถโบราณครั้งที่ สามสิบหก ค่ะ ซึ่งเขามีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ตักก็รวบรวมเอาไฮไลท์เด่นๆนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ภายในงานเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในเสาร์นี้ค่ะ
เริ่มกันที่วันแรกของการจัดงานกันเลยค่ะ นั่นคือพิธีเปิดงานประกวดรถโบราณครั้งที่ สามสิบหก อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยกรรมการบริหารจากสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย ผู้บริหารของศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต คุณจิตตินันท์หวังหลี และคุณรัตนาอนันทนุพงศ์ พร้อมด้วยผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เกียร์ รถยนต์มิตซูโอกะ คุณสิริเสนาจักร ประธานสายธนาคารรายย่อย ธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชน บริษัทแม็กควายไทยแลนด์จำกัด ร่วมด้วยตัวแทนจำหน่ายรถยนต์โตโยต้า และรถยนต์มินิ อีกทั้งยังมีแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนเป็นจำนวนมากมาร่วมงานในวันนั้นค่ะ
ปีนี้เขามีธีมจัดงานเป็นในยุค หกสิบ นะคะ มีมาริลีนนะคะ มีเอลวิส แล้วก็มีพวก Beatles ด้วย ส่วนรถไฮไลท์ค่ะก็เป็นในตระกูล เอ็ม จี ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี ที บี เอ็ม จี ที เอฟ นะคะ ตระกูล เอ็ม จี เนี่ยมีมาเพียบเลยค่ะ และนี่ก็คือรถไฮไลท์อีกหนึ่งคันค่ะ นั่นก็คือ เอ็ม จี ที ซี นะคะ ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด อันน่าเจอแล้วค่ะ ผู้ชายที่เท่ที่สุดในยุค หกสิบ นะคะ The Beatles นั่นเอง ไม่ต้องเกิดช่วงนั้นแต่เราก็เจอเขาได้ค่ะ
ในคืนวันเดียวกันนะคะ ทางสมาคมก็ได้จัดเป็นงานเลี้ยง พร้อมกับพิธีประกาศรางวัลให้กับผู้ชนะสำหรับ The Glossy Heritage Award สองพันสิบสอง ค่ะ โดยรางวัลแรกของค่ำคืนนั้น นั่นคือรางวัลประเภทรถโบราณ หรือรถในก่อนปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ และคันที่ได้รับรางวัลนี้ไปครองนั่นก็คือ Austin เซเว่น ในรุ่น Open Road Tourer ปี หนึ่งเก้าสามห้า คันนี้ค่ะ รางวัลต่อมาที่มอบกันในคืนนั้นนะคะ เป็นรางวัลประเภทรถหลังสงคราม รถที่ได้รางวัลนี้นั่นคือ Mercedes-Benz สามร้อย บี หนึ่งเก้าห้าสี่ ของคุณชำนาญวีรวรรณค่ะ ต่อมาเป็นรางวัลในกลุ่มของรถคลาสสิก โดยรางวัลนี้นะคะแบ่งออกเป็นคลาสสิก สี่ ประตูและคลาสสิก สอง ประตู เราจะเริ่มกันที่คลาสสิก สี่ ประตูกันก่อนค่ะ คันที่ได้รับรางวัลนี้นั่นคือ Rover พี โฟร์ หนึ่งร้อย ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ของ มิสเตอร์ Stuart Pancake ค่ะ ส่วนรางวัลในกลุ่มของคลาสสิก สอง ประตู ผู้ชนะนั่นคือ Auto Vintage กับ Mercedes-Benz สองแปดศูนย์ เอส อี ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ต่อมาเป็นรางวัลสำหรับรถจำลองและรถประดิษฐ์พิเศษ คันที่ได้รางวัลนี้ไปนั่นคือ Austin Mini Pickup ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ของคุณสิปวิทย์ค้ำชูค่ะ ต่อมาเป็นรางวัลประเภทรถ Volkswagen และคันที่ได้นั่นคือ Volkswagen Beetle Laptop ในปี หนึ่งเก้าหกสาม ของคุณพุทธิเทพประทุมค่ะ ต่อมาเป็นรางวัลประเภทรถอเมริกัน รถอเมริกันที่ได้รางวัลนี้ไปนั่นคือ Chevrolet Capri สามสองเจ็ด ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ของคุณก้องเกียรติจุฑาทิพยกุลค่ะ รางวัลต่อมาของ The Glossy Heritage Award สองพันสิบสอง นั่นคือรางวัลประเภทรถจากว่า และจากว่าที่ได้รางวัลนี้ไปนั่นคือ Jaguar E-Type Series สาม ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ของคุณประสงค์พานิชภักดีค่ะ มาที่รางวัลสำหรับรถที่ได้รับการบูรณะใหม่ยอดเยี่ยมกันบ้าง ผู้ชนะคือ Auto Vintage กับ Mercedes-Benz สองแปดศูนย์ เอส อี ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า คันนี้ค่ะ มอบรางวัลให้กับผู้ที่สามารถบูรณะรถได้ยอดเยี่ยมไปแล้ว งานนี้ก็มีรางวัลให้กับเจ้าของรถที่สามารถจะรักษาสภาพเดิมได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันค่ะ และคันที่ได้รางวัลนี้ไปนั่นก็คือ Rover พี โฟร์ หนึ่งร้อย ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ของ มิสเตอร์ Stuart Penketh ค่ะ นอกจากรางวัลที่มอบให้กับความสวยงามและความทรงคุณค่าของรถยนต์แล้วนะคะ ทั้งผู้จัดงานรวมทั้งคณะกรรมการก็ยังมอบรางวัลให้กับบุคคลที่สามารถจะแต่งกายได้งามสมสมัยอีกด้วย ผู้ชนะรางวัลนี้นั่นก็คือ คุณทันสิตาวินิจฉัยกุลค่ะ ต่อมาก็เป็นรางวัลเรื่องของความสวยความงามเช่นกัน นั่นคือรางวัลราชินีแห่งความสง่างาม หรือกองกูเดลากอง ผู้ชนะในปีนี้นั่นคือ คุณรันธิดาศรีชนะท่านนี้ค่ะ ส่วนรางวัลใหญ่ของค่ำคืนนี้ นั่นก็คือรางวัลรถที่มีคะแนนรวมสูงสุด รถที่ชนะนั่นก็คือ Mercedes-Benz สองแปดศูนย์ เอส อี ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ของ Auto Vintage ค่ะ ใช่ว่าความสนุกสนานจะมีแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันนั้นก็ใช่ย่อยเหมือนกัน มีกิจกรรมให้ผู้ชมงานได้ร่วมสนุกกันมากมาย ทั้งการพาทัวร์พร้อมกับบรรยายประวัติความเป็นมาของรถโบราณในแต่ละคัน อีกทั้งก็ยังมีเกร็ดความรู้มากมาย โดยนายกสมาคมคุณขวัญชัยประภัสพงศ์ ร่วมด้วยเลขาธิการของทางสมาคมคุณอรรถวิทย์สุวรรณภักดี เป็นผู้บรรยาย และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีรถยนต์เกียร์ รถยนต์มินิ รถยนต์มิตซูโอกะ รถยนต์โตโยต้า และที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือสินเชื่อเพื่อรถ แล้วก็เงินฝากจากธนาคารเกียรตินาคิน ที่ทุกความคิดเป็นไปได้ค่ะ เดินในงานเหนื่อยๆนะคะ ก็สามารถจะหาเครื่องดื่มจากสยามไวเนอรี่มาแก้กระหายได้เช่นกัน และนอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาสีรถจากแม็กควายด้วย รวมทั้งเบาะนวดไฟฟ้า Air Max และสำหรับใครที่ชอบสะสมสแตมป์นะคะ งานนี้ก็มาหาของที่ระลึกได้จากไปรษณีย์ไทยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเปลี่ยนเบาะรถใหม่นะคะ ก็มาดูได้งานนี้ Master M มาออกร้านด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกๆเย็นของการจัดงาน ก็ยังมีศิลปินมาเปิดมินิคอนเสิร์ตให้พวกเราได้ชมกัน เรียกว่าสร้างสีสันให้กับงานประกวดรถโบราณครั้งที่ สามสิบหก ได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวง The Wings หรือว่าวง The Youngster ของคุณขวัญชัย ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากผู้ชมงานได้ไม่น้อยค่ะ
แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ชนะการประกวดในทุกประเภทค่ะและสำหรับคนที่พลาดโอกาสหรือว่าพลาดหวังไปนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่ายังมีเวลาได้เตรียมตัว แล้วก็เตรียมรถของท่านอีกหนึ่งปีเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็มาพบกันได้นะคะกับการประกวดรถโบราณครั้งที่ สามสิบเจ็ด ในปีหน้า แต่สำหรับวันนี้ค่ะ Formula in Focus หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า หรือโอกาสหน้าที่มีข่าวมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ